คุณคิดว่าคนที่เขาไลฟ์สดรอบหนึ่งได้หลักหมื่น หลักแสนหลักล้าน มันแค่เป็นการที่เขาเปิดจอไลฟ์แล้วก็พูดให้เก่งใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วคนที่ทำยอดขายในไลฟ์สดได้ ห้า หก หรือ เจ็ด หลักต่อไลฟ์นะครับเขามีสิ่งที่เรียกว่า framework หรือ step ในการทำอยู่ วันนี้นะครับผมจะมาล้วงลึก framework กับอาจารย์ไกด์ฮะ
โอเคครับ จริง ๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยการจะทำไลฟ์ให้ปังให้ดังให้เกิดเนี่ยมันจะมี
ได้ครับ
framework อยู่ ไม่ได้เป็นเพราะว่าคนคนนั้นจะต้องพูดเก่งอย่างเดียว จะต้องมีแบบการพูดด้วย energy สูงอย่างเดียว
อืม
แต่ว่ามันจะถูกไล่เรียงตาม step มา ซึ่งผมมีการย่อยออกมาเป็น framework ที่ชื่อว่า เอส พี จี แอล เอส พี จี แอล เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น สี่ step ในการที่จะเริ่มต้นไลฟ์เราสามารถที่จะใช้ framework เนี้ยกับการทำไลฟ์ทุกแพลตฟอร์มเลย ทั้งในส่วนของ TikTok Live Shopee Live Line Shopping สามารถใช้ framework นี้ได้ทั้งหมดเลยเริ่มต้นที่ตัวแรกครับ
อืม
ตัว S เนี่ยมันก็คือการ set up seller ครับ set up seller เนี่ยก็คือการเตรียมพร้อมระบบจัดการหลังบ้านให้เรียบร้อยคุณมีตะกร้าสินค้าไหน
อืม
คุณมี list รายการสินค้าไหนที่จะขายในไลฟ์บ้าง
อืม
อันนี้คือ step แรกที่เราจะต้องไปเตรียมตัวก่อน
อย่างการ set up ตัว seller เนี่ยมันมี do and don't อะไรที่แบบอันนี้ต้องทำอันนี้ห้ามทำเลยมีไหมครับ
มีครับ สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับ อันดับแรกก็คือทำความเข้าใจกับตัวของแพลตฟอร์มก่อน
อืม
ว่าเขามีกฎมีนโยบายในการห้ามลงสินค้าอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเลย ส่วน don't นะครับก็คือสิ่งที่เราไม่ควรทำแล้วกันครับ policy ไหนที่มันมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการแบบผิดกฎต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่แบบสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย หรือว่าสินค้าที่แบบเกี่ยวกับแนวแบบ สิบแปด บวก หรือว่าเคลมต่างๆ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงห้ามทำหรือว่าห้ามเอาสินค้าพวกนี้เข้ามาขายในร้านเรา
อืมอ่ะงั้นต่อไปครับคืออะไรครับ
step ต่อไปก็คือ P นะครับ P ก็คือ prepare your team แล้วก็ prepare ในส่วนของ strategy นะครับ
อือฮึ
ทีมเนี่ยสำคัญมาก ๆ ถ้าเกิดว่าเราเคยเห็นแต่หน้าฉากที่แบบเขาไลฟ์คนเดียวพูดเก่ง ๆ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังอะเขาจะมีทีม backup ทีม support อยู่หลายตำแหน่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมาก ๆ แล้วก็จะมีตำแหน่งอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวอยากให้ติดตามในคลิปต่อๆไป แล้วก็อีกอันนึงก็คือส่วนของ strategy นะครับก็คือกลยุทธ์เอ่อเวลาเราจะขึ้นไลฟ์นะครับเราอาจจะต้องมีสินค้าหลาย ๆ กลุ่ม หลาย ๆ เอส เค ยู ในการที่จะทำหน้าที่แตกต่างกัน บาง เอส เค ยู ที่ราคาสินค้าอาจจะเบาหน่อย สั่งซื้อง่ายหน่อย อาจจะเป็นสินค้าที่ทำหน้าที่ในการ lead คนเข้ามา
อืม
แต่จริง ๆ แล้วเราอาจจะมีกลุ่มสินค้าที่เป็นสินค้าหลักในร้านเรา หรือว่าสินค้าที่แบบมีกำไรเยอะ
อืม
เราอาจจะต้องมีการจัดเรียงครับตัวของสินค้าเนี่ยให้มันทำตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้
อืม
ตัวที่ สาม ก็คือขั้นตอนของการ go live แล้วก็ real time monitoring ครับ จริง ๆ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญครับ เวลาเรา go live เนี่ยเราอาจจะต้องมีทีมในการ back up ดูตัวของ dashboard ในการที่จะ monitor ว่าจังหวะนั้นน่ะคนสนใจตะกร้าไหนมากที่สุด คนสนใจสินค้าไหนมากที่สุด
อืม
เราอาจจะต้องมีการแบบเหมือนส่งสัญญาณกันนิดนึง ทีมหลังบ้านจะต้องสะกิด เค โอ แอล หรือว่าคนที่แบบเป็น live host นะครับ ก็จะทำให้คนที่เขาเป็น เค โอ แอล Live เนี่ยเขาสามารถที่จะเชียร์สินค้าได้ถูกตัว
และตัวสุดท้ายครับ
สุดท้ายก็คือตัว L เป็น step ของ Live Performance Analysis ครับ ทุกครั้งที่เราขึ้นไลฟ์แล้วก็ เราไลฟ์จบไปแล้วเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีการเอาข้อมูลหลังบ้าน หรือว่าตัว dashboard เนี่ยออกมาทำการวิเคราะห์ร่วมกับทุกคนในทีมครับอาจจะมีทีมเทคนิคด้วยทีมคนไลฟ์ด้วยทีมคนชงด้วยเนี่ยจะต้องมาคุยกันว่าในไลฟ์รอบนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่ดี
อืม
อะไรที่ทำให้ได้ยอดขายเยอะ
อือฮึ
หรืออาจจะมีบางอย่างที่ในไลฟ์รอบต่อไปเราไม่ควรทำก็จะมีการปรับแล้วก็จะมีการพัฒนาไลฟ์ในรอบต่อไป
อืม
งั้นมาสรุปกันอีกรอบในส่วนของ สี่ step ในการที่จะเริ่มต้นไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนทวนอีกครั้งนะครับ มันก็จะเป็นตัวของ S P G L นะครับ S ก็คือ Set up หลังบ้าน มีการลงสินค้าลงอะไรหลังบ้านให้เรียบร้อย P ก็คือในเรื่องของการเตรียมตัวในส่วนของทีมด้วย แล้วก็กลยุทธ์ด้วย ส่วน G เนี่ยก็คือ Go Live แล้วก็ Real Time Monitoring ระหว่าง Live เนี่ยเราจะต้องมีการ Monitor มีการวางแผนระหว่าง Live ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ L Live Performance Analysis อันเนี้ยเป็นการวิเคราะห์สิ่งที่ดีและไม่ดีในไลฟ์รอบนั้น เพื่อวางแผนต่อไปในไลฟ์รอบหน้าครับ รับรองว่าถ้าเกิดเอาตัวของ step สี่ Framework ตรงนี้ไปใช้เนี่ยการที่เราจะทำไลฟ์ให้เกิดให้ดังให้ปังเนี่ยนะครับสามารถทำได้แน่นอนครับ